สวัสดีครับผม JBB ครับผม สวัสดีวันหยุดครับผม มื้อนี้ สิมาเฮ็ดเมนูคือเก่าแหละครับ ไอ หมู หัวหมูอบ ไวน์ครับ เดี๋ยวเป็นยังไงไปเบิ่งกันครับผม ครับผมนี่คือวัตถุดิบ อันนี้หัวหมูผมได้ จัดการสับเสร็จแล้วเรียบร้อย เป็นตอนประมาณนี้แหละครับ แล้วก็ ผักที่ใส่ นี่ก็มีมะเขือเทศ แครอท มีพริกแล้วก็ หอมใหญ่ นี่ก็เครื่องปรุงเตรียมมาไว้แล้วเรียบร้อย ขาดไม่ได้ครับ ไวน์ครับ ที่เด็ดครับตัวนี้ โอเคครับ เดี๋ยวไปเบิ่งวิธีการเฮ็ดเลยครับผม นะครับ ขั้นตอนแรกครับ ข้างเลยครับ ไปลวกฮะ ข้างหม้อครับขัวหมูก่อน อันนี้ พริกไทยครับกระเทียม คนเหรอครับว่าที่นี่ สักหน่อยพุ่นละ กะว่าหมูสี สุกๆจักหน่อยจัง เอาไว้ใส่ นี่สูตรของผมเองเด้อนี่ บ่ทันมีขอวิจัยจากองค์การนาซาเด้อครับ ว่ามันสิกินได้หรือบ่ได้ <laughs> โอเคครับเดี๋ยวติดตามตอนต่อไปกดเลยบ้าง
ที่ลงเลย
ตอนต่อไปครับเปิดไว้ก่อนครับเดี๋ยวไว้ใส่ด้วยบัตรที่นี่
ก่อนที่ลงประทัดครับ
เอ๊ะอุปกรณ์เปิดไว้อย่างดีเด้ ไม่ค่อยได้กินดูไหมดอกครับ <laughs> ไว้ก็ได้ซื้อมา
พอแล้ว
โอ้มัน
พอแล้ว
เปิดฟ้าก่อน เอาเดือนนี้เดือน
อีกรอบนึง
เรียบร้อยครับ พอแล้ว
อีกรอบนึง
สวยเด้
พอ
เป็นบ่ครับเป็นบ่ครับหัวหน้าเป็นบ่เนี่ย
งัดเลย
โอ้ย ไว้แท้หรือไว้ปลอมปะ คิดมันก็เด้อ มันหามันหมูกินแล้ว นี่ต้องเป็นหมูทดลองก่อนดิ
มาลูกรักกับ มันมีมวยชาแนล
งานอยู่หรอของแท้อยู่มา ตีลงเลยครับปะทีนี้ ไปนี่เป็นการจบไป เทหาดไปให้ทั่วเลยครับ แซ่บบ่แซ่บบ่รู้เมนูคิดเอาเองบัดทีนี้ เอา ต่อไปครับ นำผักลงเลยแล้วบัดนี้นะ หอมใหญ่ เนี่ย แครอท แมนเบิดละพี่นี่ โอ้หัว
หมูเคะ ให้ไปเลย
เตรียมทางก่อนห่อนเว้ย
เกียร์ให้ตาเบิด ไอ้
มีหอมใหญ่มีพริกแดงมีมะเขือเทศ
ได้ค่อยเป็นแต่เด็ก
เรื่องพวกนี้คือเราเหวอลงไปเนาะ
เป็นหน่อยจะไม่ดีก็ว่า
เต็มหม้อเลย
คือแล้ว
รอไปอีก30นาทีครับผม เดี๋ยวว่าเบิ่งกันวานสิเป็นทรงใด เสร็จแล้ว30นาทีผ่านไปครับ มันก็สิเป็น ลักษณะนี้ โอ้หอม ปรุงเครื่องครับบัดทีนี้ รสดี
บ่ได้เป็นโฆษณานะครับ บ่แม่นสปอนเซอร์
บ่แม่นสปอนเซอร์ดอก ทางซื่อๆนี่แหละ จัก2ห่อเด้อครับ เงินจังสี รายการนี้ดอกคิดว่า รสดี2ห่อ ผงชูรส อีกจักหน่อย นี่ คิดว่ามันสิเข้ากันนะซีอิ๊วดำพร้อม หน่อยหนึ่ง น้ำตาล กะเอาอย่างเดียวเลยนี่ <laughs> สูตรนี่ มันมีการตวงนั่นน่ะ ต่อไป น้ำมันหอย เมนูเด็ดเมนูเด็ด น้ำมันหอยครับผม เอาตามความเหมาะสมแหละครับ พอ ต่อไป เกลือ ตามความรู้สึกอย่างเดียวแซ่บบ่แซ่บบ่รู้เค็มบ่เค็มบ่รู้ ไอ้ ซอสอิหยังบุ ซอสญี่ปุ่น โอเคครับ ปิดฝา รอไปอีก30 นาที
เอาหอยจัด1 2 3
โอ้แก้ว
อันนี้ครับ เทออกมาจากหมอยไม่โอ้ควรเกินเอาห้อยฟังนะครับ เป็นตาแซ่บแท้วะ
มือก็แตกเลย
ปาด สีสันยังสวยงามเลย นี่นะครับหมู อิหยังก็ เขาเอ่นว่าเมนูอิหยังก็หมูอบ
น้ำซุปหัวหมู
หมูอบไว้หมูตุนไว้ เออ เอาเอื้อนยังไงก็ได้เอา โอ้ยคือห้วยกระดอกกระเดียดให้อยู่นี่
รู้จะพองาม
ใส่อย่างเดียวแล้ว
โอ้ย
ตัวไม่ต้องตัดเด้อเอาแบบ
เอาแบบ
ต้องให้ฮะมันต้อง
เอ้ยเอาแบบเลี้ยวๆเลยเอาถือเจ้าพ่อมเลยนี่นะ
บ่บอก
เอาแบบฮาแบบ
เออแบบนี่ละ เอาซีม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 ครับซี
เฮ้ยเดี๋ยวดิโอ้ยล่างไว้
ม เป็นไงแซ่บบ่แซ่บ
ซ่อนนะซ่อนล่างไป
ชิม
นี่ยังหาเลยเนี่ย
เอาแซ่บหรือบ่แซ่บ
งานชิมงานชิมได้งานชิมพี่น้อง
เอาตัว
โอ้น้ำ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 
โอ้ตัว
โอ้เป็นไง
พูดเว้ย
ปรุงที่เดียวเลยโอ้โหเสียของไอ้โก จัดไหม
วางเลย
อร่อยแซ่บเบิร์นมา
เอาว่ามาดู ซีมมึงดู
ชิมชิมไปไหมชิม
ไปชิมดอก
เอา
รสชาติเลย
เป็นไงรสชาติได
หมอนี่ก็ตอกเบียร์จนมึนเลยเนาะ
คือกันนะ
ได้ปะ
เนาะ
เดี๋ยว
อร่อย
รสชาติแบบ แบบมันๆนิดนึงแล้วก็กินไว้น้อยๆรสชาติแต่ว่าผักไอ้ผักชีเนี่ยหลายบทเลย หลายบทนี่เนี่ย โอ้กูเลยใส่กระรอกเลือดเลยเนี่ยห้วยมึงใส่กระรอกเลือดเลย
ลองมาแล้วกับฮีมาชาแนล
โอ้
ขอเอ้ย
เบิ่งเบิ่งครับโอ้ยผักนี่แถวเนี้ยผมเห็นหมูเอ้ยแครอทโอ้
นี่แค่รอดนะครับเลย
เอากัด
เดี๋ยวเปล่านะ
ซิมดูโอ้
เอาเลยเลย
เบิ่งกล้องนะเบิ่งกล้องนะ เป็นไง
โอ้พอแล้ว ครับครับโอ้ ในการ ออกสมๆน้อยๆรส้ชาติ
โอ อำลำบ่
อำลำเลย
วาย อย่าหาทำเด้อพี่น้องในสูตรนี่นะ เดี๋ยวสิได้ลืมพี่ลืมน้องเลย
พี่น้องเลย
แต่ว่าขอติหน่อยเนี่ยขอติโอ้ผักมันหลาย
นี่ว่าอะไรวะ
ห้อยของห้อยโพดโพดเลยพอเนาะ
เขาเรียกว่าสูตรลืมพี่ลืมน้อง
แม่นบ่
อย่าหาทำว่าสันว่า
โอ้ได้พี่อันผักออกเนาะ โอ้หัวหน้ามวยใส่ครับด้วยหัวหน้าฮีหมวย Channel นะฮะ
เอาครับ มาที่นี่ขออนุญาตกินก่อนนะเบิ้งเบิ้งเบิ้งครับเบิ้งคักๆเบิ้ง
เนื้อเนี่ยมันแบบว่าเนื้อปนดูกนิดหน่อยครับแต่แมันอยู่บ้านเขาจะเป็น ไอ้แบบหมูสามชั้นเนี่ยแซ่บมากเลย
ผมก็
อันนี้มันจะมีดูกเนี่ยครับ
เออมันกระดูกหัวหมูเนาะ
อันนี้หัวหมูครับ ถ้าเกิดเป็นหมูสามชั้น
แต่อยู่นี่ก็บ่ได้
ติดมันหน่อยๆนะขอจะครับ
แง้มกล้องแน่ คักบ่
เอ้าบัวไล่สองตัวนี้
รสชาติไว้นี่ติดปากเลยกินออกหูดังหูห้วย
ไหวเบิดขวดเนาะ
มึนๆเนี่ยถ้าเบิดนี่ก็คือเมาแหละเบิ่งทรงอ่ะ
อันนี้เลยมันดัง บ่เป็นหยัง
เออเข้ามาพร้อมแล้วครับ เขาเป็นหมอ เบิ่งอาหารดูแล้วครับ โอ้อย่าหาเห็ดเด้ออย่าหาเห็ดเด้อแบบนี้เด้อ
แซ่บแซ่บแซ่บอีพี่นะอีหยังเนาะ
อย่าหาทำ โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ ปิดบรรยากาศไว้ซ้ำนี้ครับ นี่แหละครับ ยังก็เขาเอิ้นว่ายังก็ เขาเอิ้นยังเนี่ยซิมดอกคืออย่างต้องตั้งซื้อไหม ตั้งซื้อไหมดู
หมูตุ๋น
หมูตุ๋นไวน์
ไวน์
อ้าว
ถ้าผู้ใดมีโอกาสลองเฮ็ดเบิ่งนะครับเด้อครับว่าบ่คิดว่าไวน์มันสิแพงหลายนะ ลองเบิ่งครับ แต่ว่าแซ่บอีหลี
สมเอ้ยยังก็สำหรับ มื้อนี้ก็นี่ละซื้อเมนูคือ หมูตุ๋น
ไวน์
ไวน์
ตุ๋นไวน์
โอเคครับแซ่บ เอา
แน่นอน
รับประกัน
รับประกันแน่นอนครับผม
แน่นอน เอาหัวหน้ามวยว่างเลย
สุดยอด
สุดยอดเออเอาโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็จบไปซ้ำนี้แหละก็ ขอบคุณที่ติดตามรับชมจนจบคลิป ขอบคุณครับ
ผม
ครับ